Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
ครับวันนี้พบกับ rxz150 ครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่ ep5 ครับวันนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาแล้วหม้อน้ำใส่แล้วกำลังไล่อยู่ครับเปลี่ยนคาบูใหม่เพราะว่าคาบูที่ใส่ไปมันวิ่งไม่ได้นะครับ ก็จะเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ด้วยครับจะมาไล่แบบให้มันเนียนๆเลยนี่ครับคาบูใหม่เปลี่ยนไปครับนิปปอนนะครับคาบูนี้ใส่เข้าไปแล้วมันไม่ work ไม่จ้าบครับถอดออก โอ้ขออภัยครับ อันนี้ก็คือคาบูนิปปอนนะครับตัวนี้แหละใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวจะไล่นมหนูใหม่อีกสักเบอร์ถอดคาบูออกครับเดี๋ยวไล่นมหนูใหม่คันนี้ก็เก็บงานไปบางส่วนนะครับเอาไปทดสอบวิ่งแล้ววิ่งแบบไม่มีเบาะนี่แหละเจ็บดากนิดๆจัดไปฮะเปิดแล้วครับเปิดก้นแล้วปัญหาตอนนี้คือน้ำมันมันบางนะครับเราจะเปลี่ยนนมหนูที่เขาแถมมาให้นะครับอีกเบอร์หนึ่งให้มันใหญ่ขึ้นนมหนูเบอร์นมหนูหลักเบอร์110ครับค่อนข้างเล็กไปนิดไม่นิดหรอกครับนมหนูแถมมาให้เป็น130ว่างั้นเข้าท่าแล้ว
อากาศ42 45
หรือจะเปลี่ยนคู่เลยทั้งหลักทั้งอากาศก็จัดไปเฮ้ยแปลกๆครับนมหนูหลักครับไม่ work แล้วปิดก้นไม่ได้มันประหลาดดีฮะ <laughs> แถมอะไรมาครับ นี่แหละครับ ความยากของรถคาร์บูเรเตอร์คือต้องหาอัตราส่วนนะครับ นมหนูให้มันลงตัว มันเป็นอะไรที่ ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ ต้องหากันแบบจนกว่าจะได้ครับ บอกเลยว่างานนี้ ต้องใจเย็นๆ แล้วค่อยๆหาแก้ปัญหาไป มันถึงจะสำเร็จครับ นมหนูน้ำมัน104ครับ10ครับ อากาศ35ครับ เอา38ครับ35บวก3ครับ บอกไม่ครบ ดิ้นไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะบางไปหรือจะพอดี ครับ เมื่อกี้นะครับใส่เข้าไป110นะครับนมหนูหลักแล้วมันน้ำมันบางนั่นเอง ประกอบครับเดี๋ยวเรามารอฟังเสียงกันดีกว่า มาครับสตาร์ทกันวันนี้ เอา ติดแล้วครับ เราก็จูนประมาณเมื่อกี้แหละครับ เสียงตามนั้น เดี๋ยวเราจะไปทดสอบวิ่งกันว่ามันจะ work หรือเปล่า จูนเสร็จไม่ใช่ว่าจะจอดเฉยๆ จะไปลองวิ่ง แต่ผมคงไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวมันรีวิวต่อในครั้งต่อไป สำหรับ rxz135 ครับ